งานพิเศษเนาะฉะนั้นมาถึงวัดบึงบัวพลอยศักดิ์สิทธิ์แล้วมาถึงวัดบึงบัวพลอยศักดิ์สิทธิ์แล้วเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้ามาทางนี้มาทางนี้มาที่ตรงศาลานะโยมนะท่านใดยังไม่จองผ้าไตรร่วมบุญกฐินมาได้เลยนะการทอดผ้ากฐินการพิเศษนะทำให้พระเนี่ยได้รับอานิสงส์5ข้อนะโยมผู้ทำก็ได้บุญมากมายสุดที่จะพรรณนาได้เนาะสุดที่จะพรรณนาได้
ชินจังได้ยังวะชินจังอ่ะ
เรา ถึงแม้ไม่ได้ถวายเงินนะนำข้าวอาหารมาร่วมเลี้ยงนี่ก็ได้บุญในทานกฐินเช่นกันนะใครได้ทำบุญในทานกฐินงานพิเศษนี้กล่าวสั้นว่าเกิดมาพบชาติปานใดก็เป็นคนที่มีโภคสมบัติมีผิวพรรณผ่องใสนะเกิดมาเป็นคนมีร่างกายครบอาการ32ประการนะไปละโลกนี้ไปแล้วก็จะไปสู่สุคติเกิดในภพภูมิที่ดีได้ก็ด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญที่ญาติโยมได้ไปร่วมงานบุญงานกฐิน โยมผู้นำข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงก็